สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้พ้อกันโดน คลิปนี้สิพามาชมตั๊กแตน หลังฤดูหนาวกำลังสิเบิดไป ฤดูร้อนกำลังสิมาเนาะพี่น้องจ๋า ตั๊กแตนเริ่มกินหญ้าแล้วจ้า แล้วก็ตั๊กแตนของเฮาเริ่มจับคู่แล้ว กำลังสิไข่พี่น้อง วางทรายให้เพิ่นแล้วล่ะ เตรียมวางทรายให้เพิ่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นเริ่มไข่แล้ว ไข่ใส่ฮอดนำใบหญ้าพี่น้องจ๋า ใบหญ้าแห้งที่เฮาเอาให้กินนั่นล่ะ จากหญ้าสดที่เฮาเอาให้กินจนหญ้าแห้ง เพิ่นก็ไปไข่ใส่จ้ะ เฮาก็เลยเริ่มวางทรายพี่น้องจ๋า กองทรายให้เพิ่น ให้เพิ่นได้ไข่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเจาะรูแล้วจ้ะ เจาะรูเริ่มไข่แล้ว ก็รู้สึกมีความหวังขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า ว่าสิได้ไข่ตั๊กแตนอยู่ เพราะว่าแม่นจั่งใดเพิ่นก็ไข่จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้วางทรายให้เพิ่น ด้วยความที่ว่าตั๊กแตนมันบ่ค่อยโตพร้อมกัน เฮาก็เลยคิดว่าเพิ่นสิบ่ค่อยไข่ ก็เลยรอจ้ะ แต่ที่ไหนได้ เพิ่นไปไข่ใส่นำใบหญ้า นำขี้แห้งเพิ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นอดบ่ได้ จั่งใดเพิ่นก็ต้องไข่อยู่ดีจ้ะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ฮู้นำกันเนาะค่ะ ก็กำลังไข่จ้ะพี่น้องจ๋า ตั๊กแตนกำลังไข่ มีความหวังว่าสิได้ไข่ตั๊กแตนไว้ต่อยอดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะค่ะ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮามือใหม่ได้ฮู้ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ